ยิ่งอ่างระฆังวังเวงมา สาธุชนเจ้าข้า ได้ยินระฆัง
นะแล้วก็ขอเจริญพรนะญาติโยมที่เรามาร่วมกัน ในการศึกษาธรรม ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเราต้องถือว่าสำคัญนะ วันพระนี่เราอาจจะดูรู้สึกว่ามันเป็นวันพระเล็กวันพระใหญ่ แล้วเราก็เลยให้ความสำคัญโดยใช้เรียกขานตามที่มันมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในวันพระนี่ถือว่าเป็นวันสำคัญมากไม่มีเล็กไม่มีใหญ่ แต่คือใหญ่หมดเลย นั่นก็คือเป็นวันที่เราจะมาฟังธรรม แล้วก็ ไม่ว่าจะวันพระไหนๆก็ตามก็ได้ฟังธรรมแล้วก็ธรรมะก็ไม่ได้จำกัดว่าถ้าเป็นวันพระเล็กเราก็ธรรมะก็หย่อนหย่อนลงไปหน่อย ถ้าวันพระใหญ่ก็อาจจะ อาจจะเป็นเรื่องหนักๆหน่อยแต่ที่จริงแล้วหนักเรื่องทุกเรื่องเลย นั่นก็ให้ แนวคิดให้แง่คิดสำหรับการที่พวกเรานั้นได้ใช้วันเวลาอย่างมีประโยชน์ นั่นก็คือวันของการฟังธรรม และเรานั้นจะเดินทางไปสู่ปรโลกหรือเราจะรู้อะไรตามความเป็นจริงต้องใช้พระธรรมอย่างเดียว นั่นไม่ใช่พระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ตามที่ต่างๆอันนั้นเนี่ยนำไปสู่ปรโลกไม่ได้ จะนำไปสู่ความรู้ถูกเห็นถูกไม่ได้ เพียงแต่ว่าเรากราบไหว้ เนื่องจากว่าเรา ใช้เป็นตัวแทนของความระลึกถึงคุณงามความดีของ พระพุทธเจ้าเขาก็เลย สู้สาได้จำลองว่าพระพุทธเจ้าน่าจะมีลักษณะอย่างนู้นอย่างนี้เราเรียกกันว่า ลักษณะมหาบุรุษ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะภายในพระพุทธรูปนั้นต้องเป็นพระธรรม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองไม่เห็นภายในพระรูปพระพุทธรูปเป็นพระธรรม เราก็จะเข้าใจว่าถ้าเราไม่กราบไหว้แล้วเราจะบาป แต่ถ้าเรากราบไหว้แล้วเราจะดีเราจะมีโชค ซึ่งอันนั้นเนี่ย มันเป็นแนวคิดเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง นั่นก็คือจริงๆแล้วเรากราบไหว้เพราะเราลึกถึงคุณความดี เหมือนกับเรากราบไหว้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยถ้าเรากราบไหว้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเพราะคิดว่า เราจะได้โชคแล้วบางคนก็เลิกกราบไหว้เพราะสังเกตเห็นว่า ขอมาตั้งแต่พ่อแม่ตายปีแรกจนพ่อแม่ตายไปยี่สิบปีแล้วก็ไม่เห็นให้โชคอะไรเลย มันก็จะกลายเป็นอย่างนั้นคือพอเรา มีความคิดผิดแล้วเราก็ มันก็เลยทำให้เราเองนั้นมีความเคารพ ศรัทธาในพ่อแม่นั้น ต่ำโดยเข้าใจว่าพ่อแม่เลี้ยงเรา ตอนเป็นๆแล้วก็ต้องเลี้ยงเราต่อจน ท่านตายไปแล้วอันนั้นเนี่ยเป็นความเข้าใจไม่ถูกต้องเหมือนกัน ดังนั้นพ่อแม่ที่เรากราบไหว้นั้นก็คือนึกถึงคุณงามความดีที่ ท่านเลี้ยงเรามาท่านให้กำเนิดเรา เราก็เลย นั่นตอบแทนบุญคุณเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่แล้วเมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วก็ต้องห่วงใย ว่าท่านจะอยู่ดีอยู่อยู่ลำบากอย่างไรหรือเปล่า ถ้าท่านอยู่เราไม่รู้เราก็มีหน้าที่คือทำบุญไปให้แต่ไม่ได้หมายความว่า อยากจะได้ผลตอบแทนจาก การที่เราทำบุญไปให้ โดยเข้าใจว่าเราทำบุญคุณไปให้ แล้วก็เป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงด้วยนะไม่ใช่ว่าอาตมาพูดลอยๆหมู่คณะของเราเนี่ยใหม่ๆก็ มาเอาพวงมาลัยเอาดอกไม้มาไหว้ หน้าที่เก็บกระดูกของพ่อแม่ แล้วไหว้ไหว้ไปแล้วตอนหลังๆนี่ไม่ไหว้นะ เราก็ถามว่านี่หลายเดือนแล้วนะไม่เห็นมาไหว้ ที่เก็บกระดูกหรือเราเรียกกันว่า โกศนะก็คือไอ้ที่เก็บกระดูกเล็กๆอ่ะที่เป็น ลักษณะเป็นทองเหลืองนั่นนะ นั่นแกก็บอกไปเลยอย่างน่าชื่นตาบานว่า ไม่ไหว้แล้วนะไม่รู้จะไหว้ทำไม มีแต่ไปให้โชคน้องๆพี่ๆแต่เราเนี่ย ขอเท่าไหร่ก็ไม่ให้ แล้วแสดงไปที่เราเห็นมาไหว้ไหว้กันนะไม่ใช่ไหว้เพราะว่าเราลึกถึงคุณความดีแต่ไหว้คิดว่า แต่คิดว่าพ่อแม่ที่จากไปนั้นจะยังให้โชคอยู่และเห็น พี่ๆน้องๆนั้นมี เราเรียกกันว่ามีโชคนะ ถูกหวยรวยเบอร์ทำมาค้าขายดีก็เข้าใจว่าพ่อแม่ในกระดูกในในโกศเล็กๆเนี่ยไปบันดาลให้ เขานั้น ร่ำรวย ก็เลย เลิกไหว้ เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดเช่นเดียวกันพระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน อาตมาเคยตอนสมัยยังไม่บวชเนี่ยข้างบ้านเขา ก็ดูเขาเอาจริงเอาจังนะเราก็เห็นว่าเขา นะเรียกว่ากลิ่นธูปกลิ่นกำยำอะไรต่างๆนี่ลอยมาทุกวันเย็นๆค่ำๆแล้วจะได้กลิ่นละ แล้วอยู่มาเนี่ยแกก็ไปโดนคดี โดนคดีนู่นโดนคดีนี่แล้วก็บ้านช่องก็เริ่มเริ่มมี ความขัดสน เพราะคนที่โดนคดีเนี่ยมันจะต้องใช้เงินจ้างทนายสู้คดี แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จคือจะต้อง ถูกฟ้องร้องล้มละลาย แล้วเขาก็ นะเอาพระพุทธรูปมาให้เราเราบอกอ้าวทำไม ไม่ไหว้แล้วเหรอก็ไม่ไหว้แล้วล่ะไม่ไหว้แล้วไม่ใช่พระพุทธรูปอย่างเดียวนะยัง ยังอะไรพ่อปู่ยังสารพัดอย่างนะที่มีปู่เต็มไปหมดเลยหรือว่า วางบนหิ้งพระของเราเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยไม่พอ โต๊ะหมู่บูชาเนี่ยไม่พอ ได้ความว่า ขนาดว่าอย่างนี้แล้วเนี่ยยังทำให้เราติดคุกติดตาราง ล้มละลายขายตัว อันนี้เข้าใจผิดคิดว่าไอ้ที่เราพาพระพุทธรูปพา เครื่องรางของขลังเข้าบ้านนั้นน่ะแล้วจะ เอาให้เราไม่ใช่ว่าเราจะนึกถึง ไว้สำหรับกันไม่ให้เรานั้นคิดไม่ดีคิด มีแต่คิดชั่วคิดแต่เรื่องจะกอบจะโกยก็เอามาไว้ เอามาไว้เพื่อเป็นเครื่องระลึกมีพระเหล่านั้นห้อยคอก็เอามา ห้อยคอด้วยความ มีสติว่าเมื่อเรา มีพระเหล่านั้นห้อยคอแล้วก็จะได้ นะลำลึกถึงว่าเมื่อเราจะทำความไม่ดีแล้วก็นี่เรากำลังทำความไม่ดีข้ามหัวพระ แต่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้แต่มองกลับกัน ว่าองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์นะองค์นี้ช่วยเนี่ยเขาลดความลดหงายอะไรก็ปลอดภัย นั้นในบางทีเราก็จะเห็นนะนักนะหนังสือพิมพ์ก็จะลงข่าว ว่ารถรถอุบัติเหตุกลิ้งตั้งหลายตลบแล้วก็คนขับรถก็ออกมานี่ ไม่มีรอยแมวข่วน แล้วเขาก็ไม่ได้ถามอะไรที่มันจะเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าเป็นห่วงคน คนรับอุบัติเหตุปลาก็ถามว่าห้อยพระอะไร อันนี้ท่านก็คงรู้แล้วว่าเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นจริง ดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจใหม่ว่าการที่เรามาวันพระเนี่ย เรามาเพื่อที่จะได้ฟังธรรม เรามาเพื่อที่จะได้เอาธรรมะของพระเจ้านั้นน้อมนำไปเพื่อที่จะเป็นเข็มทิศในการที่เราจะ ใช้เดินทางในโลกนี้เอาเป็นเข็มทิศในการที่จะ นำเราสู่ไปไปสู่ปรโลกอย่างผู้ชาญฉลาด อย่างผู้ที่ไม่ไปโง่ในชาติต่อไป อย่างผู้ที่จะไปเจอแต่บัณฑิตไปเจอแต่นักปราชญ์ ที่เขาจะให้ต่อยอดให้เราที่เราได้เข้าใจหลักการ ถ้าเราทำอย่างนั้นแล้วก็บอกได้เลยว่า เรานั้น ได้ใช้พระพุทธเจ้าอย่าง สมคุณค่าที่สุดที่เราเองนั้นหันมานับถือพระพุทธศาสนา โอเคละเราก็ไม่ได้หันมาละเพราะตั้งแต่เราจำความได้เราก็เป็นชาวพุทธอยู่แล้ว นั่นเพราะว่าพ่อแม่นั้นก็พาเข้าวัดปู่ย่าตายายก็พาเข้าวัด นั่นแต่ระยะหลังนี่ก็จะถามว่าทำไมไม่พาเด็กมาวัดด้วยเขาบอกไม่เอาเดี๋ยวมันไปทำความรำคาญให้กับพระคุณเจ้า มันก็เลยไม่พามาวัด มันไม่ทำความรำคาญเรานอกจากพระบางรูปที่มันท่านรำคาญ ถ้าท่านรำคาญพระวัดนี้ท่านรำคาญก็ไปหาวัดอื่น ไม่ใช่เราโอเคพระรูปเราเราทนได้ เราก็ยังทู่ซีอยู่กับวัดที่มีความเห็นเป็นผิด เด็กมาแล้วก็รำคาญเด็ก นะ เราก็ต้องไปหาทำบุญที่วัดอื่นซะ อย่างนี้ นะครับวันนี้เนี่ยจริงๆมีเรื่องที่น่าสนใจ คือเมื่อคืนนี้ก็ยังคิดอยู่เลยว่าเราจะคุยเรื่องอะไร นอกจากเรื่องเนี่ยเรื่องพระธรรมแล้วเนี่ย ก็พอดีเลยได้ช่อง ได้ช่อง นะช่องนี้ก็คือ นะมีเหตุที่เราจะคุยกัน มีโยมท่านหนึ่งนะที่ใส่บาตรที่จริงก็มีโยมประเภทนี้อยู่ทั่วไปแล้วก็อาตมาก็คงได้ยินอยู่บ่อยๆเป็นผู้ที่ตั้งคำถาม นะว่าต่างกรรมต่างวาระแต่แตกต่างกันไปแต่คำถามมีลักษณะเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นแต่เราเผือก แต่เราเผือกนะเดี๋ยวนี้เขาใช้คำว่าเผือกนะมันก็ดูแล้วไม่แรง คือไปยุ่งเรื่องของคนอื่น นั้น นะก็วันนี้อาตมาอาตมาก็เลย เอาแบบชนิดที่ว่าให้ท่านทั้งหลายนั้นเอาไปคิดนะ เอาไปคิดเพื่อที่จะได้เพื่อจะได้ รู้ว่าเราเกิดมาทำไม อาตมาก็บอกว่านี่ เรากำลังเอากระเป๋าเดินทางเนี่ยวางอยู่ข้างตัวแล้วกำลังรอรถประจำทาง นะเพื่อจะเดินทางนะเราไม่ต้องไปเผือกเรื่องของคนอื่นเราเขาจะลงนรกเราขึ้นสวรรค์เนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่ว่า เรามาวุ่นวายเนี่ยรถเมล์ก็เอาไว้เที่ยวหลังก่อนรถมาก็ไว้เที่ยวหลังก่อนไม่มีอะไรเลยพอรถมาแล้วไม่มีอะไรเลยมีแต่เรื่องเผือกเผือกของชาวบ้าน ที่ อยู่ในหัวของเราแล้วไปแล้วเนี่ยมันจะลำบากแค่ไหน เมื่อเราเองไม่มีกระเป๋าเดินทางไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเครื่องมือไม่มีเสบียง เมื่อเราไปสู่โลกหน้าแล้วเนี่ยเราจะเอาอะไรกิน เมื่อเราไปสู่โลกหน้าแล้วเราจะเอาอะไรใช้เมื่อเราไปสู่โลกหน้าแล้วเราจะมิตรสหายได้อย่างไร ถ้าเราไม่ได้เตรียมการติดต่อไว้กับปรโลก ติดต่อว่าเออในโลกหน้าเนี่ยเรารู้จักใครบ้างอันนี้เหมือนกับว่าเราพูดถึงว่าเรากำลังเดินทางแล้วก็ ต้องติดต่อคนที่อยู่ปลายทางว่าเออเราจะมาเที่ยวนู้นเที่ยวนี้นะ ว่างไหมมารับด้วยอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราสามารถติดต่อได้ แต่ถ้าปรากฏว่าเราเองมัวแต่เผือกเรื่องชาวบ้านรถมาแล้วก็กระโดดขึ้นรถเลย ไปแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วพอลงรถแล้วก็ หันลี่หันขวางนี่กูมาแล้วกูจะไปไหนต่อวะเนี่ยกลายเป็นคนหลักลอย ไอ้หลักลอยในฐานะที่นั่งรถ ไปปลายทางก็อย่างดีแต่หลักลอยในสังสารวัฏนั่นน่ะมันลอยจริงๆนะท่าน มันลอยจนที่จะว่าโอเคชาตินี้เนี่ยได้เป็นคนชาติหน้าไม่ได้เป็นคน ถ้าไม่ได้เป็นคนแล้วอย่าไปคิดว่าก็ดีจะได้เป็นเทวดา แล้วบางคนก็ไปเห็นดีเห็นงาม ว่าน้องหมาน้องแมวเนี่ยโอ้โหมันดูแล้วเนี่ยกินดีอยู่ดี กินดีอยู่ดี ยังไงล่ะมันก็ไม่มีทางหรอกมันกินเพชรดีกรีหรอว่ามันกินดี มันได้นอนที่นอนอย่างดี ที่สำหรับหมาเราเรียกว่ามัน เป็นกินดีอยู่ดี เราไปเกิดเป็นหมาดูสิ เราก็ตอนนี้ได้เอาไหมกลับกันให้หมาไม่ให้เป็นคนแล้วเรากลับกลับไปเป็นหมาเราก็ไม่เอา ตอนนี้ถ้าเราเองเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวอะไรสำหรับที่จะ กับตัวเองในการที่จะเอาอะไรต่ออะไรใส่กระเป๋าเดินทาง ไม่ใช่เตรียมอย่างฉุกละหุก ทุกนาทีเนี่ยมีอะไรที่จะต้องเตรียมใส่กระเป๋าเดินทางไม่มีคำว่าพอ เพราะการเตรียมบุญใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ยเตรียมไปเลยไม่หนัก นั้นโบราณเขาถึงภาษาไทยเราก็จะมีภาษิตที่ว่า รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม บุญก็ลักษณะนั้นทำบุญใช่ว่าใส่บาแบกหามเหมือนกัน คือ คือทำบุญแล้วไม่ใช่ว่ามันจะหนักไม่เอาละนะ บุญมันทำมานักต่อนักแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงอีกเหมือนกัน นั้นเวลาเราไปถามบอกเออทำบุญหน่อยไหมโอ้ยฉันทำมานักต่อนักแล้วนั่น มองดูว่าในกระเป๋าเรามันเต็มไปด้วยบุญแล้วคุณไม่ต้องมาชวนเราทำบุญหรอก เราทำมานักต่อนักแล้วไอ้นี่ก็คิดผิด คือเรื่องของบุญเรื่องของความรู้เรื่องของพระธรรมนั้นฟังไป บุญก็ทำไปทำไปเท่าที่เรายังมีชีวิตอยู่ แม้เราจะนอนที่ จนไม่รู้สติ ถ้ายังตายยังกระพริบกระพริบกระพริบอยู่แล้วแล้วก็ เมื่อลูกหลานนั้นไปนิมนต์พระคุณเจ้าให้ไปรับบาตรให้ไปให้ทานไม่ให้ไปถวายไทยธรรม นั้นแม้แต่ว่าตาจะมองอยู่แค่นั้นก็ให้ปีติเบิกบานไว้ ว่านี่เรายังได้ได้เสบียงเพิ่มละ เหมือนกับคนที่มีทัชโนดมีที่ดินเนี่ยโอเคได้ผืนหนึ่งแล้วก็เก็บหอมรอมริบมีคนมาขายโฉนดมีคนมาขายที่ดินอีก เราก็ต้องเอา ถ้ามีกำลัง นะเอาไว้เลยนะพอเขามาขายให้เราก็โอ้ยังพอมีซื้อเลย บุญก็เหมือนกันอ่ะยังพอมีชีวิตอยู่ต้องทำเลย ทำเลยนั่นก็เป็นที่มาของโยมท่านหนึ่งที่ท่านถาม คือถามเรื่องที่ค่อนข้างโหดก็คือข่าววันสองวันนี้เราจะเห็นว่ามีข่าวที่ค่อนข้างโหด โอเคข่าวที่เอามาคุยเป็น นะเขาเรียกว่าเป็นไวรัลเป็นระดับนะ การคุย ระดับ ประเทศก็คงจะเป็นข่าวเรื่อง สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่แผ่นดินไหวและถล่ม แต่นั้นก็ส่วนมากก็จะไปดูว่าใครมันเป็นตัวการ มันจะติดคุกติดตารางไหมจะเอาเอามันมาเข้าคุกได้ไหมนี่ก็เรื่องหนึ่ง กับเรื่องหนึ่งที่สุดๆร้อนๆนะอาตมาแวบๆไปเห็นก็คือเรื่องของ ผู้ชายคนหนึ่งหรือผู้หญิงไม่รู้แต่ไม่ได้ดูข่าวว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่ข่าวพาดหัวว่า ลูกทรพี นั้นฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าน้อง นั้นก็ข่าวก็ออกมา แล้วข่าวนี้ นั้นโยมท่านนั้นก็เลยเอามาถามว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพระคุณเจ้าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปขอถามหน่อย นั่นก็บอกว่าเนี่ยเขาจะบาปไหม อาตมาก็เลยบอกไม่ได้บอกว่าเขาบาปหรือไม่บาป ซึ่งระยะหลังเนี่ยอาตมาจะไม่พูดว่าใครจะบาปหรือไม่บาปอาตมาบอกคำเดียวว่าเรากำลังจะขึ้นรถเมล์อยู่แล้ว ดูในกระเป๋าเดินทางเรามันมีอะไรพอที่จะใส่ พอที่จะใช้ในการระหว่างทางหรือเปล่า แล้วจะไปมัววุ่นวายเรื่องมันจะตกนรกหรือมันขึ้นสวรรค์ไม่ใช่เราจะได้ตกด้วยหรือไม่ใช่เราจะขึ้นสวรรค์ด้วย แล้วเราจะไปยินดีกับการที่มันตกนรกก็เท่ากับเราไปสาปแช่งเขา แล้วเราก็ไม่ได้รู้เหนือรู้ใต้เลยนั้นถูกไปสาปแช่งแล้วกลายเป็นผูกเวรไว้กับเขา ตายไปก็ไปกับเวร ไปกับการจองเวรซึ่ง เขาไม่ได้มีเรื่องไม่ได้รู้จักเลยแค่เห็นข่าว ในทีวีก็กลายเป็นว่าเรานั้นไปติดกรรม นั้นอย่าแบกไปเลยมันเรื่องของคนอื่นอาตมาก็พูดอย่างนี้ เรื่องของเขาจะขึ้นหัวขึ้นเขาลงห้วยเขาจะไปตกนรกหรือขึ้นสวรรค์ เราไม่ใช่จะไปกับเขาได้ด้วย มันต้องใช้บุญของเรา ใช้เสบียงที่อยู่ในกระเป๋าเรา เมื่อเราใช้เสบียงในกระเป๋าเราเนี่ยพอไปสู่ปรโลกแล้วเนี่ย รถเมล์มาเราขึ้นรถเมล์ไปแล้วเนี่ยลงรถเนี่ย ว่าเขาจะไปถามเราแบบไหนคนที่จะอยู่ปลายทางก็จะถามเราแบบไหน ก็ถามเราว่าเออ จะไปไปไหนตาจะไปไหนที่นั่น บางทีก็ไปโดนหลอกมาตั้งแต่ลงรถนั่นแหละ แล้วเรื่องนี้ก็เป็นลักษณะนั้นเช่นเดียวกัน พอเราออกจากโลกนี้ไปสู่โลกใหม่เราก็จะมีประมาณนั้นนะ ถ้าเกิดเรามีเครื่องไม้เครื่องมือมีเสบียงประมาณว่ามีสร้อยคอ มีของมีค่าแล้วเราก็มีรู้จักคนที่อยู่ปลายทางแล้ว นั้นเราก็จะโทรศัพท์บอกไปอันนี้เปรียบเทียบนะโยม มันโทรศัพท์ไปบอกคนในปรโลกไม่ได้แต่มันคล้ายกัน เราก็โทรศัพท์บอกไว้ว่าเออนะรถมา แล้วกำลังออกเดินทาง แต่ทางนู้นรู้ว่าเรากำลังจะเดินทางเขาทำยังไงเขาก็เอารถลิมูซีนเอารถแลมโบกินี่ เอารถเทสลาเอารถโตโยต้าหรือเอารถอะไรต่างๆนั่นที่มันมีหรูๆนั้นมาจอดเทียบเลยสำหรับการ เดินทางของเรา เมื่อเราลงรถประจำทางเสร็จเรียบร้อยเราก็ ไปด้วยรถ หรู ไปถึงก็นู่นน่ะพาไปที่คฤหาสน์ แล้วเราก็อยู่ในบ้านหรู นะกินดีอยู่ดีมีคนรับใช้ เช่นเดียวกันถ้าเราเตรียมดีเนี่ยเราเดินทางไปสู่ปรโลก พอเรา ออกท้องจากท้องแล้วพอเข้าไปในท้องใครก็ไม่รู้ซึ่งนั่นเราเรียกคนนั้นว่าแม่ เขาก็จะต้อนรับเราตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ในท้องนั่นแหละ ต้อนรับด้วยการที่ให้เรากินดีอยู่ดีตั้งแต่ในท้องอะไรที่จะทำให้เราเองนั้น ลำบากขณะที่เราไปอาศัยในท้องของมัน เขาก็หลีกเลี่ยง อันไหนที่กินแล้วจะทำให้เรานั้นอร่อยในท้องเขา เขาจะเลือกกินอันนั้น อะไรที่ดูแล้วเนี่ยจะทำให้มีสุขภาพดีเขาก็จะไปเรียก หมอเรียกพยาบาลมาตรวจหรือผ่าร่างกายถ้ายิ่งเราบุญเยอะเราก็จะไปเกิดกับครอบครัวที่ เขาสามารถที่จะ ให้หมอประจำตระกูลเนี่ยมาตรวจเรา ถึงห้องของแม่เรา พอตรวจแล้วเห็นว่าเราเองนั้นจะอ่อนแอตรงนู้นนิดหน่อยเราก็เขาก็จะจัดการ บำรุงบำเรอพอออกจากท้องพ่อท้องแม่ออกมาเรียบร้อยปุ๊บ แต่คุณพ่อคุณย่าก็เอา สมบัติเริ่มมาแล้ว นะรับขวัญหลานด้วยการเอาทองหนึ่งสลึงเอาทองแล้วแต่ บางทีก็รับขวัญหลานด้วยรับขวัญหลานด้วยการโฉนดที่ดินหนึ่งผืนเอาไว้สำหรับเมื่อมันโตขึ้นมันจะ มันจะได้ มี กำลังทรัพย์พอที่จะใช้เริ่มต้น เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเรื่องของการเตรียมของเรานะครับไม่ใช่อยู่ๆการที่เราจะไปปรากฏตัวในเป็นลูกใครเนี่ยมันไม่ใช่เขาไปดึงมาเลยแต่เราเนี่ยใช้สิ่งที่เราเตรียมในโลกใบนี้แหละครับ เตรียมในโลกใบนี้เพื่อที่จะทำให้ไปถึงยังไม่ได้ออกจากท้องเลยครับ มีการเปิดบัญชีธนาคารไว้ให้แล้วของเราทั้งนั้นนะครับ ที่เขาเปิดบัญชีไว้ให้เงินของเราพอเรียบร้อยปุ๊บเราออกมาก็ สร้อยคอทองคำโฉนดที่ดินของเราทั้งนั้นครับที่เราเตรียม ที่เราไม่ได้ไปเผือกเรื่องชาวบ้านเขาเลย ดังนั้นวันเวลาที่เรายังรถเมล์ยังไม่มาเนี่ยเราก็อย่าไปเร่งให้มันมา เออถ้ายังไม่มาก็ดีละเราก็จะได้จัดการเติม ไอ้นู่นเออมาคิดว่าอะไรบ้างว่าที่ยังไม่ได้ซื้อ อะไรที่ยังไม่ได้เตรียม แล้วมันไม่หนัก มันไม่หนักเมื่อมันไม่หนักคุณก็เตรียมมาให้เต็มที่เลย นั่นธรรมะเรายังไม่เตรียมเราเตรียมน้อยความฉลาดยังไม่เตรียมเราเตรียมน้อย อะไรที่มันเป็นเรื่องที่เป็นระเบียบพิธีกรรมที่มันโง่โง่เข้าใจว่าอันนี้เป็นระเบียบพิธีกรรม ไอ้อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเขาทำแล้วมีความศักดิ์สิทธิ์เราก็ไปทำซึ่งอันนี้เป็นเรื่องโง่โง่เราก็เลิก ก่อนที่จะไปเดินทางไปสู่ปรโลก แล้วรถเนี่ยมันก็แปลกมันไม่ใช่ว่าโอเคมันมาตามเวลา ดูประมาณว่าเหมือนกับว่าโอเค รถจะมาสี่โมงเย็น นั่นแต่บางทีมันไม่ใช่มันจะอาจจะลักมา มารับเร็วกว่าที่มันจะเป็นอยู่ นั่นก็คือ ให้เรารู้นะครับว่าเราอย่าไปเผือกเรื่องในสังคมเรื่อง เรื่องอะไรแผ่นดินไหว แล้วก็มีตึกถล่มในพม่าก็สงสารเขาไม่ใช่ว่ามันจะทำอะไรได้ อาตมาก็ถามเรื่อยว่าโยมจะมาพูดเนี่ยถามจริงๆอ่ะ สงสารคนที่พม่าเหลือเกิน ดูที่เนี่ยตายกันมันเบื่อเลย อาตมาก็ถามว่าเราสงสารแล้วเขาจะฟื้นไหมเขาจะกลับไปย้อนดึงไปสู่ ไอ้สิ่งที่ไม่เป็นได้ไหมมันไม่มันเป็นไปแล้ว มันเหมือนกับเราไม่มีใจแต่จริงๆนะเรามีสติครับ และสติมันเป็นใจ ทุกอย่างที่เป็นภาพที่ปรากฏนั้นเป็นอดีตซึ่งใครก็เปลี่ยนไม่ได้ เราจะสงสารให้ตายยังไงเขาก็ไม่ฟื้นมันไม่ใช่หนังแขกนะครับ ที่ไปอ้อนวอนต่อ พระเป็นเจ้าพระผู้เป็นเจ้าแล้วมันจะได้ฟื้นขึ้นมาได้ โอ้ใครคุณอ้อนวอนร้องเพลงจนติดภูเขามันยังไม่มีทางเลย นิ้วกระดิกนิดหนึ่งก็ไม่มีทางเลยถ้าจนอย่างนั้นแล้วหนึ่ง ดังนั้นอย่าไปใส่ใจอย่าไปสนใจครับมันถึงเวลาที่เราจะต้องคิดแล้วว่า ที่เรามาโลกใบนี้เพื่อจะไปเผือกเรื่องต่างๆที่อยู่ไม่มีอยู่ในโลกหรือเปล่า หรือเรามาเพื่อจะทำให้เราดียิ่งกว่าที่เราเป็นอยู่ใน ชาตินี้ ถ้าเรามีสติเราก็ต้องทำให้ดีกว่าในชาตินี้ ทำให้มันมั่นคงไปเลยทำให้เกิดความหนักแน่นไปเลย นะครับนั่นก็เอาเรื่องที่ไม่รู้จะพูดว่าอะไรนี่เล่นเอาไป หมดไปยี่สิบกว่านาทีก็ถึงถือว่ามันก็โอเคใช้ได้ละเชื่อว่า แค่อันนี้อันเดียวเนี่ยมันจะคลุมเรื่องราวต่างๆที่อยู่ใน ความนึกคิดของเราที่จะไปเผือกเรื่องชาวบ้านเขา เพราะมันเอาไป โลกอนาคตไม่ได้ทุกอย่างมันจบไปแล้ว เรามักจะเรียกกันตามภาษาที่เขาใช้พูดกันว่า เราเนี่ยบ้าทะเลาะกับอดีต นั่นคืออดีตมันมันไม่มีทางที่จะกลับมาเป็นอย่างปัจจุบันได้เราก็ยังไปทะเลาะกับมันอยู่ได้ นะครับ ขอบุญไม่มีประมาณที่ท่านทั้งหลายนั้นตั้งใจใช้วันพระ อย่างมีคุณค่า วันพระที่ท่านเดินทางมาวัดแล้วให้เกิดประโยชน์คือได้หลักธรรม ถ้ามาแล้วไม่เกิดประโยชน์ไม่ได้หลักธรรมแล้วก็ ไม่รู้จะมาทำไม นะครับดังนั้นขอบุญเหล่านี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้ท่านทั้งหลายนั้นเข้าถึงฐานะความเป็นเลิศ ให้เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวงฉลาดทั้งทางโลกและทางธรรมฉลาดในการดำเนินชีวิตฉลาดทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต ไม่ว่าจะมีใครในหมื่นโลกธาตุที่ชื่อว่าฉลาดแล้วมารวมกันขอให้เรานั้นมีความฉลาดอย่างถูกต้อง มากกว่าคนเหล่านั้นร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่าเป็นอัศจรรย์ การแสดงธรรมเรื่องการสะสมบุญ นั้นจะไปประดิษฐานในปรโลกก็สมควรแก่เวลาขอสมมุติยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ